This is posttoday Podcast.
คุณกำลังรับฟัง Deep Talk ถอดรหัสสตาร์ทอัพ พอดแคสต์ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังไล่ล่าความสำเร็จทางธุรกิจ สวัสดีครับวันนี้ Deep Talk กับผมกรกิติธานและคุณจารุณีนาสกุลนะครับ จะมาคุยกันเรื่องฮอตเลยนะฮะไม่รู้ว่าตอนที่จะออกอากาศนี่ ยังจะฮอตอยู่หรือเปล่านะ
อือหือ
คิดว่าฮอตนะ
คิดว่ายังฮอตอยู่
ลากยาวมาหลายวันแล้วพูดขนาดนี้ต้องรู้กันอยู่แล้วว่าเรื่องอะไร ใช่ไหมครับ
<laughs> ติดเทรนด์มาสหลายวันขนาดนี้
ติดเตือน มันมีสองเรื่องนะตอนนี้ก็คือเรื่องคุณฌอนบูรณหิรัญนะครับผมก็พูดไปรายการThe Expert ไปนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีรายการ
อืม
ผีอะไรนะ
ช่องส่องผี
ช่องส่องผีจำผิดตลอดเลยคือรายการผีเมืองไทยมันเยอะมาก สองรายการเนี่ยมันเชื่อมโยงกันอย่างคุณฌอนเนี่ยก็เดินโดนข้อหานะฮะ ตอนแรกก็แบบลุงป้อมน่ารักก็โอเคแต่ก็ไปเคลียร์กันนะ ยังไม่จบก็เจอข้อหา อะไรนะ เรื่อง
อมไหมเรียกอมไหม
ไม่อย่าเรียกว่าอมอย่าไปกล่าวหา
<laughs>
คุณจะที่โดนคนเดียวนะครับ เขามีคนกล่าวหาว่าคุณฌอนใช้เงินบริจาคในทางที่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ย
อืมผิดวัตถุประสงค์ละกัน
อะไรเงี้ย นั้นก็เกิดวิวาทะขึ้นมาว่าเฮ้ยมันมีหลายคนน่ะ ระดมทุนน่ะเรี่ยไร ใช่ไหมก็ควรจะโดนตรวจสอบแบบคุณฌอนนี่ก็โดนไปหลายคนเลยฮะล่าสุดก็ลือรายการช่องสองผี
ค่ะ อืม ช่องส่องผีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องคุณฌอนกับไลฟ์โค้ชเป็นหลักนะครับเพราะว่าช่องส่องผีเนี่ยเดี๋ยวก็ให้คุณแหม่มโพธิ์ดำกับอะไรกันต่อมีอะไรไปจัดการเอาเองกันแล้วกัน <laughs> เราก็จะมาคุยกันเพราะว่า ไลฟ์โค้ชมันเกี่ยวข้องกับสตาร์ทอัพโดยตรงนะฮะอย่างที่ posttoday ทำไปก็คือว่า มีนิตยสาร Forbes บอกว่าไลฟ์โค้ชเนี่ยเป็นอาชีพที่มัน เฟื่องฟูที่สุด และรวยที่สุด
อืม
ทำอาชีพเป็นอาชีพที่ทำรายได้6หลักที่เฟื่องฟูที่สุด
หกหลักเนี้ยคือหน่วยเป็น
เป็นดอลลาร์นะฮะก็คือแบบหลักล้าน
US ดอลลาร์ใช่ไหมโอเค อืม
นะหลักล้านนะต่อปีนะครับต่อปีนะฮะมันไม่ใช่ล้านเล็กเลขเดียวแน่นอนต้องเป็นหลัก10ล้านแน่นอน
หลายล้าน
ใช่ไหมฮะ
ขนาด
ขนาด
จะเรียกว่าเป็นอดีตได้ไหมอะมีอยู่คนหนึ่งของบ้านเรา
ใครอะ
พูดชื่อได้ใช่ไหม
พูดชื่อได้
เขาบอกว่าทำรายได้จากการขายคอร์สเนี่ยประมาณปีละ90 ล้าน
มันมีคำถามสำคัญคือ ไลฟ์โค้ชเนี่ยมันเป็น scam ไหม scam ก็คือแบบหลอกลวงประชาชนไหม ใช่ไหม
อืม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 
คือผมคิดนะว่าไลฟ์โค้ชนะ พยายามที่จะบอกให้ทุกคนว่าคุณรวยได้คุณสำเร็จได้ นะฮะแต่ไม่ได้บอกว่าต้องทำยังไงบ้าง
อืม
หมายถึงว่าคุณไม่ได้มีโมเดลธุรกิจอะไรให้เขาเลยหรือเปล่าใช่ไหมเขาอาจจะมีนะแต่ผม
ใช่ค่ะส่วนใหญ่บอกว่า
อาจจะมีนะแต่ไม่รู้
เออ
จริงไหม
<laughs> เพราะว่าไม่เคยเข้าอบรมไม่เคยอะไร
ไม่เคยเข้าอบรมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไลฟ์โค้ชเมืองนอกนะเขาจะทำอีกอย่างเลยนะครับคือไม่ได้มานั่งปลุกเร้าอะไรกันแล้วก็ใช้คำคมกันอย่างเดียวคือภาคธุรกิจเนี่ยเขาจ้างไลฟ์โค้ชกันเยอะมาก นะ
เอาไปทำอะไรคะ
เอามากระตุ้น productivity นะฮะ เนี่ย
อืม
มีบริษัทบอกว่าของInstitute of Coaching บอกว่า 70% ของบุคคลที่ผ่านการ coaching มีประสิทธิภาพการทำงาน และความสัมพันธ์ดีขึ้นนะ
อืม
บริษัทยักษ์ใหญ่ 86% รู้สึกว่านะฮะ ยังไม่ได้สำรวจยังไม่ได้มี figure อะรู้สึกเฉยๆ
ค่ะ
รู้สึกว่าเมื่อจ้างโค้ชมาสอนพนักงานแล้วสามารถทำรายได้มาทบค่าใช้จ่ายที่จ้างโค้ชอะ
อืม
แล้วก็ทำรายได้ทำกำไรเพิ่ม ก็คือ productivity พนักงานเพิ่มขึ้นนะ
แบบนี้ก็คือเขาอะมีวิธีแบบแก้ปัญหาหรือว่ามีวิธี กระตุ้นแก้จุดอ่อนของพนักงานได้ไม่ใช่แค่แบบออกมาโชว์คำพูดสวยหรูอย่างเดียว
อืม ใช่ ใช่ใช่คือทุกอย่างมันจะต้องเป็นpositive นะไม่ใช่คำว่า positive เนี่ยนะครับมันมีความหมายสองอย่างอย่างแบบคุณชอนโดนด่าเนี่ยก็แบบเป็นโลกสวยใช่ไหมก็แบบ
อืม
over positivity อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือโลกสวยแต่ว่า positive อีกอย่างมันหมายว่าอะไรที่มันเป็นเชิงประจักษ์ก็คือจับต้องได้
อืม
ลักษณะของ coaching เมืองนอกก็คือเป็นpositivism ก็คือจับต้องได้คุณต้องโค้ชให้คนมี productivity จริงๆไม่ใช่รู้สึกว่าโค้ชแล้วว่าฝันเฟื่องไปแล้วว่าอยากจะรวยหรือว่าโค้ชแล้วอยากจะทำให้คนอยากจะเป็นโค้ชบ้างมันก็กลายเป็น
ค่ะ อืมอืม
scam ไงเป็น pyramid scam ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
เหมือนกับมีโจ๊กบอกว่า coaching event เนี้ยจะสอนให้คุณทำ เงิน1 ล้านได้ภายใน1 ชั่วโมง แล้วก็มีคนถามว่าอ่ะ
อืม
ผมไม่เชื่อคุณหรอก coaching ก็บอกว่าคุณไม่เชื่อไม่เป็นไร คุณลองมา อะไรนะมาซื้อคอร์สผมสิ
มาซื้อของ
อะไรประมาณเนี้ย
<laughs> คิดว่ารวย1 ล้านภายใน1
แล้ว เออ
ชั่วโมงนี่คือคนที่เป็นไลฟ์โค้ชรวยเอง
เออ ก็เป็นแบบ scam เป็น scam ไปแต่ไม่ทุกคนหรอกครับ เมื่อกี้พูดเรื่องอะไรนะลืมเลย <laughs> เรื่อง
productivity
productivity ก็คือ positivism นะก็คือมันจับต้องได้ บริษัทเนี่ยเขาต้องการที่จะให้พนักงานเนี่ย มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ดังนั้นเมื่อมีคน
อืม
ตั้งข้อสังเกตไว้นะว่า บริษัทเนี่ยเขาจะจ้าง coaching มาสอนพนักงานเนี่ย ก็ต่อเมื่อพนักงานคนนั้นเนี่ย แบบ
ผลงานแย
ผลงานแย่แล้วก็คือแบบหมิ่นเหม่ที่จะโดนไล่ออกแล้วมันเหมือนกับการ
่
warning อะ
อืม
แบบ ส่ง coaching มาให้พนักงานคือว่าเฮ้ยคุณ แย่แล้วนะ <laughs> เราส่งอาวุธลับมาให้แล้วนะถ้ายัง productivity แย่นี่ก็เตรียมแบบเก็บข้าวของใส่กล่องออกไปได้เลย
อืม
อะไรอย่างนี้
มองอีกแง่หนึ่งคือเหมือนเขาก็แบบ ยังกล้าที่จะลงทุนกับพนักงานที่มี productivity ต่ำ
ใช่ใช่ ใช่ นี่อันนี้ก็เป็นเรื่อง positive ไงก็คือ ยังคิดว่าพนักงานยังมี skill พอที่จะเข็นไปได้ใช่ไหม
อืม ค่ะ
และอีกอย่างก็คือว่ามันมี figure ไงเพราะว่าเมื่อกี้ที่บอกไงบริษัท happy ขนาดนี้ใช่ไหม return มันกลับมาพนักงานก็รู้สึกว่าตัวเองแบบมี
อืม
productivity เพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วก็มันมี figure อีกตัวหนึ่งนะของ Matrix Global นะบริษัทที่ไปสำรวจบริษัทโทรคมนาคมของ Fortune 500 ระดับบริษัทชั้นนำ500 ของโลกอ่ะ เขาบอกว่านะ การโค้ชระดับ Executive นะ Executive Coaching เนี่ยมีผลตอบแทนจากการลงทุนเพิ่มขึ้น 529%
อืม
ก็คือ Executive Coaching ก็คือแบบโค้ชเพื่อให้แบบ
มันได้ผลขนาดนี้
ทำงานได้เจ๋งขึ้น
ค่ะ
มีวิสัยทัศน์มากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
มี productivity มากขึ้นเนี่ย ปรากฏว่ามันได้ผลไง
อืมอืม
500 กว่าเปอร์เซ็นต์เหลือเชื่อไหม
มากอ่ะ
ใช่ไหม ขณะที่เมืองไทยนะครับ ไม่ได้นินทานะครับ ผมได้ยินมาในฐานะข่าวพูดกันตรงๆเลยก็กัน coaching บางคนเนี่ยบางบริษัทเขาบ่นกันนะครับ ว่าไม่ได้อะไรกลับมาเลย แล้วก็ฟังไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ใช่ไหม บริษัทก็ต้องถามตัวเองแล้วครับ คุณใช้ coaching ถูกคนหรือเปล่า
<laughs> จริงๆบ้านเราถ้าทำแค่แบบ ประดิษฐ์คำพูดสวยหรูจริงๆไม่น่าจะเรียกไลฟ์โค้ชเนาะน่าจะเป็นอะไรอะนักพูดสร้างแรงบันดาลใจอะไรอย่างนี้น่าจะตรงกว่าไหม
มันก็ใช้คำว่า coaching เหมือนกันแหละ
เหรอคะ
ใช่ไหมเพราะนั้น point สำคัญของการเป็น coaching ของบริษัทอะโดยเฉพาะ executive coaching นะครับ คุณจะต้องมีความรู้ที่ไปบอกเขาจริงๆ หมายว่าความรู้ที่มันสร้างผลตอบแทนได้
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่า ไปโค้ชแล้วแบบเฮ้ยอยากจะไปนิพพานอะไรเงี้ย มันก็โค้ชผิดใช่ไหม มันเอาไปเข้าวัดดีกว่าพูดง่ายๆไม่ใช่นิพพานไม่ดีแต่ว่าแบบเฮ้ย
อืม
คุยกันคนละเรื่องหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ไหม ไปสอนบริษัทนะพนักงานบริษัทก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ เชิญโค้ชมาเพื่ออะไร เชิญโค้ชมาเพื่อให้พนักงาน feel good อย่างเดียวเนี่ยมันไม่ work ใช่ไหม
อืม
คุณเชิญ coaching มาเนี่ย ไลฟ์โค้ชมาเนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้บริษัทมีผลผลิตที่ดีขึ้น
ค่ะ
คุณจารุณีนะครับได้ทำการสำรวจดราม่าโค้ช และผมก็ได้อ่านเพราะว่าบรรดาโค้ชที่ก่อให้เกิดดราม่าทั้งหลายนี่ ไม่ค่อยจะเป็น executive coaching เลย
ใช่ส่วนใหญ่ก็แบบมีคำพูดอย่างเดียว
ใช่ เป็น inspirational speaker ทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ทั้งหลายทั้งแหล่อะ ไล่หมดเลย ตั้งแต่คนแรก
อืม
นะ
คนแรกนี่ขุนเขา
ขุนเขาสินทุเสน
ที่กำลังมี <laughs> ดราม่าอยู่ตอนนี้เหมือนกันนะคะ คือของขุนเขาเนี่ยเขาทำคลิปมาอันนึง เขาตั้งคำถามว่า ประเทศไทยแย่ที่สุดในโลก
อืม
เออแล้วก็จริงๆเนื้อหามันอาจจะไม่ได้แบบดราม่าแต่ว่าที่มันดราม่าก็เพราะว่าเขาอะไปลอกคลิปไปลอกเนื้อหาส่วนหนึ่ง
ขอยืมแอร์โค้ดขอยืม
มา <laughs> ได้แรงบันดาลใจอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มาจาก Facebook ของ พิธีกรชื่อดังคนนึง
อ่า
แล้ว มีอีกดราม่าหนึ่งก็คือตอนที่เอานักแสดงมาทำคลิปอะบางคนอะไม่รู้ตัวเลยว่าจะถูกเอาคลิป
อืม
เอารูปเอาอะไรเงี้ยมาใช้ในการโปรโมทหนังสือ
อืม
แล้วก็ไม่ได้รับเงินค่าจ้างด้วย
อ๋อใช่ใช่
แต่ว่าเขาก็ออกมาชี้แจงนะว่าแบบให้หนังสือไปแล้วก็สอดเงินไว้ในหนังสืออ่ะก็มีดราม่าตามมาอีกว่าเอ้าทำไมไม่ให้อย่างน้อยก็ใส่ซองให้เนาะมาสอดไว้ในหนังสือมันสมควรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออ ไม่ใช่เด็กประถมนะ <laughs> ขอโทษ
สอดไว้ในหนังสือคือแบบ
ขอโทษคือแบบเฮ้ยคุณเป็น professional พอทำอาชีพอย่างเงี้ยนะครับ coaching เนี่ยมันเป็น อาชีพหนึ่งที่พยายามที่เป็น professional
อืม
professional ในภาษาอังกฤษเนี่ยหมายความว่าอาชีพที่มันมีการเรียนอย่างเป็นระบบมีแบบแผนแล้วจะต้องขึ้นอยู่กับ code of conduct มีจริยธรรมจรรยาบรรณ
อืม ค่ะ
นะต้องทำอะไรเป็น professional คือแบบคุณจะต้องทำอะไรเป็นกิจจลักษณะไม่ใช่ว่าเอาเงินสอดใส่หนังสือแล้วก็ไปมอบให้อย่างเงี้ยมันเด็กๆไงฮะ
อืม
มันไม่เป็น professional พูดจริงๆเลยแล้วแบบไป coaching ระดับบริษัทนี้ผมกลัวว่าแบบบริษัทที่จ้างเนี่ยจะแบบ พลาดอะนะ ไม่ได้ว่าคุณขุนเขานะครับหมายถึงว่าการกระทำเนี้ยมันไม่ work นะฮะให้ดูเป็นตัวอย่างไป
ค่ะ
อย่างกรณีของคุณขุนเขาเนี่ยที่คุณยารณีเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับมันปี60ใช่ไหม
ค่ะ
ทุกวันนี้นะครับคุณชอนก็เจอข้อหาเดียวกันแล้วแหละ ข้อหาลอก
อืม
plagiarism เป็นข้อหาที่ คนในวงการนี้โดนบ่อยมาก
อืม
plagiarism ก็คืออะไรครับมันไม่ใช่แค่ copy นะครับ plagiarism เนี่ยเป็นโทษมหันต์ของวงการวิชาการเลยก็คือวงการนักเขียนวงการอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยคือคนพวกนี้เขาเป็นปัญญาชนเขาคิดคอนเทนต์ขึ้นมาเขาใช้ปัญญา
อืม
กำลังกายกำลังใจเรียนมากี่ปีนะฮะ
ค่ะ
ด็อกเตอร์คนหนึ่งกว่าจะได้ thesis ออกมาเนี่ยโอ้โหเลือดตาแทบกระเด็น
กว่าจะกลั่นกรองออกมาได้เนาะ
แล้วก็โดนบางคนหยิบมาใช้อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องให้เครดิตเขานะฮะไม่จำเป็นจะต้องเป็นการให้เครดิตแบบเชิงวิชาการเราเพราะไม่ใช่งานวิชาการอย่างน้อยเอ่ยชื่อเขาเอ่ยชื่อหนังสือเขาใช่ไหมจะบอกให้นะครับ
ค่ะ
หนังสือบางเล่มในเชิงวิชาการนะครับราคาแพงโคตรๆเลย แพงมากครับ บางเล่มเนี่ยนะครับบางทีแบบเล่มบางมากแต่แพงเพราะอะไรหรือเปล่าเพราะว่าคนทำเขาใช้เวลาวิจัยนานมาก
อืมค่ะ
นานมากบางทีเนี่ย เราไปหยิบของเขามาเนี่ยนะครับ แล้วเราไปทำอะไรเนี่ยบางทีแบบไม่ได้ผลตอบแทนกลับมานะแต่คุณได้เอามูลค่าออกจากหนังสือเล่มนั้นไปแล้ว
อืม
ใช่ไหมมันจะต้องเป็นการใช้จ่ายอย่างหนึ่งนะดังนั้น จะต้องทำให้เป็นกิจจลักษณะไม่ต้อง จะต้องไม่ copy ไม่ plagiarism นะครับต้องเอ่ยชื่อให้ชัดเจนว่ามาจากใคร
ค่ะ
ทันทีที่คุณบอก หยิบคำพูดของคนคนหนึ่งมาใช้ โดยไม่ให้เครดิตเนี่ย มันทำให้คนเข้าใจผิดว่ามันเป็นคุณนะที่พูด
อืมแล้วของชอนนี่คือแบบบางอันที่เขาแปลมาใช่ไหมแล้วข้างล่างเขาก็แบบใส่ชื่อตัวเองเสร็จสรรพอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะมีค่ะ
มีกรณีนี้ด้วยเหรออ๋อ อันนี้ก็ ขอแนะนำครับไม่ควรทำไม่ควรทำนะครับอย่างแรกก็คือ มันเป็นการ บั่นทอนกำลังใจคนทำคอนเทนต์ตัวจริง
อืม
อย่างที่สองคือมันทำลายชื่อเสียงของคุณ นะครับทำลายชื่อเสียงของวงการ coaching นะฮะเพราะ coaching เขาพยายามจะเป็น professional
ค่ะ
coaching ดีๆก็มีเยอะนะครับอย่าทำให้ชื่อเสีย นะครับ เราทำไม่ต้องดังมากก็ได้เพียงแต่ว่ามีคุณภาพมากจะบอกให้ว่าเวลาผมทำ
อืม
research เรื่องนี้นะเรื่อง coaching เนี่ยกรณีคุณชอนเนี่ย พิมพ์คำว่า coaching life coach และคำว่า fraud คำว่า scam นะ แทบไม่มีเลยครับเมืองนอกกรณี
ใช่ค่ะ
scam กรณี fraud เนี่ยแทบไม่มีเลย มีน้อยมาก มันสะท้อนว่า coaching ในเมืองนอกเนี่ยเขามีคุณภาพพอสมควร
ค่ะ
แล้วพยายามไม่ทำตัวเป็นดราม่าหรือว่าทำตัวให้มันมีแบบช่องโหว่ที่จะทำให้คนด่าได้อะ
อืม
นอกจากคุณชอนแล้วก่อนหน้านี้ก็มีคุณผู้กองเบนซ์นะครับซึ่งไม่น่าจะเรียกผู้กองเลยเพราะออกจากราชการแล้วใช่ไหม ใช่
ใช่ค่ะ
ลักษณะนี้ก็เป็นอีกลักษณะหนึ่งซึ่งน่าจะพูดถึงก็คือว่า คอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ที่สร้าง ผลผลิตที่มัน positive หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม หลายๆคนเนี่ยนะครับ <laughs> ไม่รู้เรื่องธุรกิจเลยดีกว่า จริงไหม
จริงคิดว่าไม่ได้ว่านะแบบผู้กองเบนก็แบบ
จริง <laughs> ไม่เป็นไรก็พูดได้
ไม่ได้กระตุ้นให้คนหรือว่าให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจอะไรเลยเหมือนแค่แบบมาใช้คำพูดหยาบหยาบคายแล้วก็ด่าดูถูกคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย
เราติติงได้ไงนะบางรายการเนี่ยขอโทษนะครับ ด่าหยาบคายเลยกับคุณชอนซึ่งเราไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
เราติเพื่อก่อไง ว่าเอ้ยถ้าใช้จุดขายอย่างเงี้ย มันไม่ work นะครับคือมันไม่ใช่
ค่ะ
ละครไม่ใช่ดราม่าซึ่งจะต้องมาใช้สำนวนภาษาซึ่งมันไม่เหมาะไม่สม อย่างเงี้ยและที่สำคัญคือต้อง research ให้มันถูกต้อง ข้อมูลจะต้อง ชัวร์
ค่ะ
จะต้องไม่ plagiarism นะฮะ ดังนั้นถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยวงการ coaching มันเมืองไทยมันรุ่งแน่นอนเพราะหลายๆคนเนี่ย เขาอยากทำอยากเป็น
อืม
ใช่ไหม เมืองไทยไม่ทราบว่ามีสถาบันที่มันน่าเชื่อถือขนาดไหนซึ่งผลิตแล้วก็ให้ประกาศนียบัตร นะเมืองนอกมี
คิดว่าไม่น่าจะมีไหมอะ ไม่มีคือไม่มีแบบ สมาคมวิชาชีพอะไรอย่างนี้รับรองได้ไหมเหมือนแบบสถาปนากันขึ้นมาเอง
สถาปนาก็ได้เพียงแต่ว่าจะต้องมีเซตไง มี criteria ในการ ออกประกาศนียบัตรว่าคนนี้ได้ผ่านการ ทดสอบอะไรอย่างนี้มานะแล้วก็มีได้รับการยอมรับขนาดไหน
อืมค่ะ
ใช่ไหม หน่วยงานบริษัทภาครัฐภาคเอกชน โอเคไหม happy ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม พูดถึงเรื่องทดสอบก็ <laughs> มีคนนึงเหมือนกันเขาอ้างว่าเขาไปจบมา
อือฮึ
จากสถาบันหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
สถาบันเนี้ย ถูกแบบมีบทความบทวิจัยประมาณ12ชิ้นมั้งบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ลวงโลกอ่ะ
อ๋อ ก็คือเป็น pseudo science
ใช่ค่ะ
นะ pseudo science ก็คือแบบเหมือนจะเป็นวิทยาศาสตร์ <laughs> แต่มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์
แต่ว่า วิทย์แบบลวง
พูดถึงลักษณะนี้ไงเหมือนรายการจับผีอ่ะแล้วมีอุปกรณ์จับผีอ่ะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า pseudo science ครับ
ๆอ่าฮะ
เพราะว่ามัน pseudo pseudo ก็คือปลอมอ่ะ ของทำเทียม science ก็คือวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ปลอมวิทยาศาสตร์เทียมทำไมมันปลอม วิทยาศาสตร์นะฮะมันจะต้องพิสูจน์ได้อย่างเป็นประจักษ์ไง positive อ่ะมันจะต้องเป็นตัวเป็นตนเลยใช่ไหม
ค่ะ อืม
จับผีนะครับ เห็นแค่อะไรดึกดักดึกดักหน้าจอนะครับมันไม่ใช่ positive นะครับมันอาจจะเป็น glitch หรือว่าความผิดพลาดของอุปกรณ์ก็ได้
อืม
คุณจะต้องมีการตรวจสอบให้มันชัดเจนแล้วก็มีการทดสอบครั้งแล้วครั้งเล่าเหมือนนักวิทยาศาสตร์อะ กว่าจะได้วัคซีนโควิดมาแล้วทดสอบไม่รู้กี่เฟสใช่ไหมกี่ชั้นกี่รอบนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไปถ่ายอะไรที่มืดๆแล้วก็เห็นตัวอะไรยึกยึกยือในหน้าจอแล้วคิดว่าเป็นผีแล้วก็สรุปว่าเป็นผี
ผีไปซะหมด
อย่างนี้เขาเรียกว่า pseudoscience ครับดีไม่ดีไม่ใช่ pseudoscience เลยครับอันนี้ก็เรียกมโนนะฮะมันต้องระวังให้ดีใช่ไหมฮะ อ่ะ พอแล้วมั้ง วันนี้เดี๋ยวเราจะโดน
โอเค
แฟนๆไลฟ์โค้ชเล่นงานก่อนแต่เท่าที่ดูกระแสลมนะครับรู้สึกว่าตอนนี้อาชีพไลฟ์โค้ชเนี่ย ถูก โจมตีหนักมาก
ใช่ค่ะ
ซึ่งจากใจนะครับไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าไลฟ์โค้ชเนี่ยที่ดีๆก็เยอะ นะฮะเราทำรายการนี้เราอยากจะให้เกิด ความเปลี่ยนแปลงในด้านที่ดี
ค่ะ
นะฮะอยากจะสนับสนุนคนที่มีคุณภาพนะฮะสร้างสังคมที่ดีไลฟ์โค้ชเหมือนเมืองนอกสร้าง productivity 500-600% อย่างเงี้ย
อื ม ค่ะ
เราอยากให้เกิดคนประเภทนี้ซึ่งทำให้ภาคธุรกิจของเราเนี่ยขับเคลื่อนไปแบบ โคตรรุ่งอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่ใช่เป็นแบบ ตัวสร้างดราม่าอย่างเดียว
อืม
หรือไม่ก็ถูกกล่าวหาว่ารีดไถดูดไถดูดซับอย่างเดียว แล้วไม่ได้เกิดประโยชน์ที่มันเป็น สิ่งที่จับต้องได้
ค่ะ
เนาะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน
โอเค
แล้วรอรับ คอมเมนต์จากท่านผู้ฟัง <laughs> ว่าจะคิดยังไงกับเรานะคุณจะได้ดีก็รับแทนกันแล้วกัน
อ้าว
<laughs> เอาละครับวันนี้รายการ Deep Talk กับผมกรกิจแล้วก็
จารุณีนาคสกุลค่ะ
ครับก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้ววันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกำลังรับฟัง Deep Talk ถอดรหัส Startup Podcast ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังไล่ล่าความสำเร็จทางธุรกิจ
This is posttoday Podcast.